ก็ใช้ เบอร์ 14 นะครับ ในการขันนะครับ ตรงนี้ มีน็อตอยู่ 3 ตัวนะครับ เบอร์ 14 แล้วก็ข้างล่างนะครับ ใช้เบอร์ 12 นะครับ 2 ตัวนะครับ แล้วก็ถอดท่อออกเลย ตรงนี้จะใช้เบอร์ 12 นะครับ ขัน น็อตโช้คนะครับ แล้วก็เอา หกเหลี่ยมเบอร์ 5 นะครับ แต่ถ้าใครเป็นน็อตเดิมก็ ขันออกนะครับ 3 ตัวตรงกาดหม้อน้ำเนาะ น็อตเดิมผมก็จำไม่ได้นะ น่าจะเป็น4แฉกมั้ง <laughs> นะครับ 3 ตัว ขันออก ปึ๊บ แล้วก็ใช้เบอร์ 14 นะครับ ขันน็อตอีก 2 ตัวนะครับ ตรงนี้ โอ้ย ไม่ถนัดหลุดมือ ปึ๊บ ตรงนี้ใช้เบอร์ 24 นะครับ ขันน็อตล้อนะครับ ตรงนี้ถ้าใครมีตัวทีหรือกอกแกกก็จะง่ายหน่อยนะครับ จะทำงานได้เร็วขึ้นหรือว่ามีบล็อกไฟฟ้าในการช่วยถอดนะครับ ก็จะสะดวกเลย แต่ตอนใส่ไม่แนะนำนะครับ แนะนำใช้ถอดได้แต่ว่าตอนใส่ควรจะใช้มือ ขันออกนะครับ ครับ แล้วก็เหวี่ยงโช้คไปข้างหลังนะครับ แล้วก็ดึงออกมา ปึ๊บ แล้วก็เหวี่ยงมาข้างหน้านะครับ แล้วก็ดึงล้อออกเลย แล้วเราก็จะเจอ เบรกหลังนะครับที่เป็นดัมนั่นเอง ก็บีบเข้าหากันนะครับ แบบนี้ เห็นไหมก็จะหลุดออก นะครับ ตรงนี้เราก็ทำความสะอาดนะครับเนี่ยสกปรก นี่อันนี้ หน้าสัมผัสเบรกผมไหม้นะครับ ลื่นเลยนี่ เอากระดาษทรายเบอร์หยาบๆนะครับ ขัด หรือว่าใช้ตะไบก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก แล้วแต่สะดวกเลย ก็ขัดไปนะครับ ให้เนื้อมันออก เดี๋ยวมันก็จะ ใสๆเห็นไหมครับ เทียบให้ดู ตรงนี้ก็เอาโซแนกฉีดก็ได้นะครับ อันนี้ผมทำความสะอาดแล้วนะ แล้วก็เอาจาระบีทนความร้อนสูงนะครับ มาป้ายบางๆหน่อยนะครับ หล่อลื่น ไม่ต้องทาหนามากนะครับ ป้ายบางๆพอ หนาไปก็ไม่ดีนะครับ มันจะ ทำให้สะสมฝุ่นเยอะ ฝุ่นมันจะเข้ามาติดเจ้าจาระบีนะครับ ทาทั่วครับ แล้วก็ประกอบเบรกกลับเข้าไปนะครับ จะลงล็อกมันพอดีนะ ก็ใส่ล้อกลับนะครับ ป้ายจาระบีอีกหน่อยนึง แล้วก็สวมแหวนเข้าไปนะครับ ด้านหนาอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ทำย้อนกลับเลยครับ ใส่เจ้านี่เข้าไป ถ้าใครไม่มี ประแจทอร์กนะครับ ก็ให้ขีดทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ แล้วก็ขันให้มันตรงที่เดิมก็จะ ได้ค่าแรงที่มันควรจะเป็นนะครับ แต่ถ้าของใครไม่เคยทอร์กเลยแล้วเปลี่ยนยางหรือ service ที่อื่นนะครับ เขาเอาบล็อกลมยิงก็อันนี้ก็ขันแค่ตึงมือนะครับ ขันให้แน่นๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ จับอีกทางหนึ่ง ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ